Yeah. Yeah. อ่ะ ชีวิตก็เหมือนถนนที่มีเรื่องที่ต้องเผชิญ ทุกคนมีความฝันแต่บางคนไม่เลือกเดิน กูมีความฝันที่กูช้ำเนี่ยมันไม่เกินพวกมึงจะคิดยังไงอะไอสัตว์ก็เชิญ แต่ตอนเนี้ยกูยังคงเดิน กูยังคง burn กูยังคงเงิน กูยังคงเดิน กูทำงานอะแบบไม่ได้เดิน มึงมาแบบพวกกูไม่ได้เชิญ มึงไม่ต้องมาคิดมากเพราะพวกกูได้เงิน ถ้ากูมีตังค์กูจะเก็บซื้อรถอะซื้อรถเสร็จต่อด้วยม้าพยศไอ้พวกหักหลังเขาเรียกว่าทรยศ Yeah อ๋อ Yo motherfucker yo อืม อืม เหมือนคนที่โฮมไอสัตว์บัดซบปนิสัยไม่ดีอ่ะเพื่อนกูไม่คบ แค่ปัญญาอ่อนนะไปซื้อเอ็มร้อยล้านปูนบกูไม่แดกอะเพราะเพื่อนกูอยู่ครบ กูดีใจด้วยพีมึงมีรถอะถึงกูไม่มีรถกูก็ยังมีเพื่อนคบอะ กูไม่สนนะว่ามึงเป็นหลานใครอะกูไม่สนนะว่าใครจะคิดยังไง กูก้มหน้าทำตามฝันไปอะกูไม่สนนะว่ามึงเป็นหลานใคร สงสัยอะทำไมผู้หญิงถึงหลายใจแต่ตัวกูเองอะก็ไม่เคยขายใคร ใครไม่เข้าใจอะกูขอให้ตัวสลายไปตัวกูเองอะไม่เคยจะหลายใจ เพราะตัวกูอะไม่มีใครอะกูไม่สนนะว่าใครจะหาย ชีวิตก็เหมือนถนนที่มีเรื่องที่ต้องเผชิญ ทุกคนมีความฝันแต่บางคนไม่เลือกเดิน กูมีความฝันที่กูช้ำเนี่ยมันไม่เกินพวกมึงจะคิดยังไงอะไอสัตว์ก็เชิญ แต่ตอนเนี้ยกูยังคงเดิน กูยังคง burn กูยังคงเงิน กูยังคงเดิน กูทำงานอะแบบไม่ได้เดิน มึงมาแบบพวกกูไม่ได้เชิญ มึงไม่ต้องมาคิดมากเพราะพวกกูได้เงิน ถ้ากูมีตังค์กูจะเก็บซื้อรถอะซื้อรถเสร็จต่อด้วยม้าพยศไอ้พวกหักหลังเขาเรียกว่าทรยศ Yeah อ๋อ Yo motherfucker yo อืม อืม เหมือนคนที่โฮมไอสัตว์บัดซบปนิสัยไม่ดีอ่ะเพื่อนกูไม่คบ แค่ปัญญาอ่อนไปซื้อเอ็มร้อยล้านปูนบกูไม่แดกอะเพราะเพื่อนกูอยู่ครบ กูดีใจด้วยพีมึงมีรถอะถึงกูไม่มีรถกูก็ยังมีเพื่อนคบอะ กูไม่สนนะว่ามึงเป็นหลานใครอะกูไม่สนนะว่าใครจะคิดยังไง กูก้มหน้าทำตามฝันไปอะกูไม่สนนะว่ามึงเป็นหลานใคร สงสัยอะทำไมผู้หญิงถึงหลายใจแต่ตัวกูเองอะก็ไม่เคยขายใคร ใครไม่เข้าใจอะกูขอให้ตัวสลายไปตัวกูเองอะไม่เคยจะหลายใจ เพราะตัวกูอะไม่มีใครอะกูไม่สนนะว่าใครจะหายไปอะ